สวัสดีครับ ผมชอวัชรพลนะครับ บรรยากาศยามเย็นก่อนจะเลิกงานคุณผู้ชมครับ ทีมงานนี้ทำโอครับ พาคุณผู้ชมมาดูLIUGONG LIUGONG เก้าสองศูนย์ อี ครับ เจอแต่รถจอด ก็เพิ่งจะได้เห็นตัวเป็นๆการทำงานจริงๆของเขานะครับสำหรับชอวัชรพล เคยเจอแต่เก้าหนึ่งสามแล้วก็ เก้าสามหก อี ไป ตอนนี้เก้าสองศูนย์เพิ่งจะได้เห็นการทำงาน จริงจังของเขาครั้งแรกนี่แหละครับ เก้าสองศูนย์ อี ค่อนข้างสวยครับ ทำงานประกบคู่กันกับ Sumitomo เอส เอส สองหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นรุ่นหก ดินเหนียวครับคุณผู้ชม รถไถไม่สามารถทำงานได้ มีแท็กเตอร์ประจำการอยู่หนึ่งคันครับเป็น ดี ซี ซี น่าจะไม่ทันครับเอาแมคโครมาช่วยนะคุณผู้ชมนะ เอาแมคโครมาทำงานช่วยก่อนจะเลิกงานครับ พรุ่งนี้รถดำจะได้มีที่เทครับ รถดำจะได้มีที่เทนะครับพรุ่งนี้ครับ เก้าสองศูนย์ อี บักเก็ตน่าจะหนึ่งคิวหรือเปล่านะผมไม่มีสเปคนะ ผมลืมสเปคครับรู้จักกับเซลล์LIUGONGอย่างดีแต่ว่าลืมสเปคสนิทครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเครื่องหวยฉายหรือเปล่านะจริงๆน่าจะเป็นคัมมินนะ แต่อาจจะติดว่าเป็นหวยฉายหรือเปล่านะ รถเพิ่งจะแกะมาใช้งานได้ยังไม่นานครับ สีสดๆในกล้องอาจจะไม่สดนะเพราะว่า บรรยากาศมันตอนเย็นแล้วครับ หกโมงกว่าแล้ว อาจจะจัดให้ไม่นานไม่ ถึงสิบสองนาทีนะครับไม่รู้ว่าพี่แกจะเลิกงานก่อนหรือเปล่า ในอ่างน่าจะมีอยู่สามคันนะครับสำหรับLIUGONGนะ ที่แก่งน้ำต้อนขอนแก่นนะครับรู้สึกว่าน่าจะมีสามคัน เอ่อถ้าจะมีเหมือนจะมี เก้าสองศูนย์ ดี คันหนึ่งครับ เก้าสองศูนย์ ดี น่าจะมีอยู่คันหนึ่ง เอามาโยนดิน ทำงานล้มกลองช่วยแท็กเตอร์ครับแท็กเตอร์เล็กไป ดี สี่ เอาไม่ทัน ดี สี่ ซี ครับ รถใหม่ๆนะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะ ทำงานได้นิ่มนวลนะครับ เสียง pressure หรือว่าการ control นิ่มจัดครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่าย งานขุดนี่เขาของเขาให้คุณผู้ชมดูอยู่นะ รอบนี้ผมไม่ทันครับ เครื่องจักรเยอะจัดคุณผู้ชมที่แก่งน้ำต้อนครับไม่รู้ว่าจะถ่ายคันไหนก่อนครับ คันไหนอยู่ใกล้ก็ถ่ายก่อนครับ แต่ว่า ส่วนมากส่วนใหญ่ ในอ่างนี้ก็ จะเป็นโกเบ แล้วก็โคมัตสึครับ ไม่น่าเชื่อว่าแคทก็เยอะนะครับที่ขอนแก่นมีมีเมโทรนะ แคทก็เยอะนะครับแคทเทอร์บิล่า เยอะเหมือนกันครับ เสียงเครื่องยนต์แอบกระหึ่มนะคุณผู้ชม มีกระหึ่มอยู่เหมือนกันนะครับ อือ แอบใครคงมันสึ <laughs> เสียงเครื่องยนต์ของเขา โอ้คุณผู้ชมครับ คันนี้หรือเปล่าเนาะใน TikTok นี่ที่ดังๆนี่เอามาส่งใหม่ๆเนี่ย เอส โอ้ โอ้ เรามาดูพี่หลิวกันต่อครับ พี่หลิวกง ที่แก่งน้ำต้อนค่อนข้างนี่จะเลิกงานกันดึกครับบางทีมงานวิ่งกันเป็นทุ่มนะครับ เป็นทุ่มสองทุ่มเลยนะ บางทีมงานก็เลิก ห้าโมงเย็นตามเวลาปกติครับ แต่ช่วงนี้ถ้าเร่งได้ก็ดีครับ เร่งหนีฝนนะคุณผู้ชม เมฆดำๆมานี่ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะตกอยู่หรือเปล่าเนี่ยถ้าคืนนี้ตกพรุ่งนี้ก็ลำบากแล้วครับ โอ้ค่อนข้างค่อนข้างที่จะกระหึ่มนะ จัดให้จัดให้ชมสิบนาทีแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเกะกะลูกพี่แกนานเกินไป ได้เห็นการทำงานของคร่าวๆก็พอใจแล้วครับ ไว้มาถ่ายรอบหน้าวันหน้าจะถ่าย การขุดดินของ ของเขาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ เจ้าเก้าเก้าสองศูนย์ เก้าสองศูนย์ อี นะครับ เสียงเครื่องกระหึ่มเด้อคุณผู้ชม คล้ายๆโคมันสึอยู่เหมือนกัน ฝนน่าจะเทครับ โอ้ มีโอกาสเทถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับฝนนี่ เออ ดินเหนียวครับ ผมปุ่มเลย ตักสบายๆครับ ดินนี้เขาเอามาดำโอเคผู้ชมครับ เอ้า สิบสองนาที โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการ รับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า LIUGONG เก้าสองศูนย์ อี ที่แก่งน้ำต้อนขอนแก่นก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาละครับ